ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ที่ อยู่ในอารามแห่งนี้ อยู่ในอาสม วันนี้เป็นวันพระ อีกวันหนึ่ง ทีแรกก็ว่าจะหยุด <laughs> แต่เนื่องจาก เราเคยเคยทำมา ถ้าถามว่าตั้งแต่ตั้งวัดตั้งวามา เกือบจะสองร้อยปี ก็ไม่มีเหตุอะไร แม้กระทั่ง ถ้าศาลาพัง ศาลาโยศาลาล้าวเราก็เลื่อนไปศาลาหน้าเมรุ แต่เมื่อสถานการณ์ ปีที่แล้วก็ยังไม่หยุดแต่ปีนี้หยุดไปวันพระหนึ่งนะ ก็คงจะ วันเว้นวันพระกันแล้วกันโยมเป็นอันว่าวันที่สิบเก้ายกเลิกแต่วันที่ยี่สิบหกก็เป็นเป็นวันมาฆะเออเป็นวิสาขะก็ต้องทำวันพระก็ต้องมีการแสดงพระธรรมเทศนาอาตมาภาพก็จะได้ เป็น ผู้แทนเป็น องค์แสดงธรรมกถึกสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาโลคจติ ภูตานิ สัพพาเยวะ สหัต ตานีติ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินสีห์ สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญา ให้สาธุชนทั้งหลาย ทำบุญทุกวันพระ แต่เนื่องสถานการณ์ คุณโควิด เข้ามาครอบงำ ทำให้ หวั่นเกรงและหวาดกลัว พูดถึง ในสมัยครั้งพุทธกาล มีเหมือนกัน แต่เราเกิดไม่ทัน สามร้อยปีที่ผ่านมา มี กาลโลก แล้วก็ อาหิวาตกโลก แล้วก็ แล้วก็มาไข้หวัดใหญ่ ไอฮิวานี่เกิดจากมาจากประเทศอินเดียแมลงวันเป็นพาหนะ ส่วนการกาฬโรคเกิดจากประเทศสเปน ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งที่สอง และก็มา ไข้หวัดใหญ่ สุดท้าย สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ก็คือ ไข้ โควิด นะฉะนั้นชาวบ้านชาวช่องก็จะเรียก แรกๆ ชาวบ้านเขาเรียกกันนะหาตับตับ เรียกหามากินตับ ต่อมา หาตำไส้ เรียกหามากินไส้ ต่อมา หากินหัว คือไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ล่าสุดคือ หาตำปอด คนเราจะแชะกันอย่างนี้หาตำ หาตำตับหาตำไส้หาตำหัว หาตำตับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบอกหาตำตับมึงประมาณนี้แหละโยม อาตมาได้หยิบยกพุทธภาษิตมาเป็นสังเขปว่า กาโลคจติภูตานิสัพเพเยวะ สหตานีติ การ การก็คือเวลา กลืนกินตัวมันเอง กลืนกินกาลเวลาด้วยและก็กลืนกิน กลัวมันเองด้วย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแม้กระทั่งสามร้อยปีที่แล้ว ก็มี เกิดภัยพิบัติแบบนี้เช่นกัน สมัยพุทธเจ้าที่เมืองไผ่สาลีก็เช่นกันข้าวยากหมากแพงมีมนุษย์ มนุษย์กินคน ก็คือ อาหารไม่มีอยู่แล้งมา เป็นสิบสิบปีก็ต้องอยู่ด้วยการกินทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นผีมั่งมันหน้าตามันมันแย่งกันกินสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็เลยไป ไปก็ไป ถามว่าไปปราบก็ไม่ใช่ไป ไปเรียนเอามนต์ ท่านก็ไม่ได้ไปเสด็จไปก็แต่แต่ว่าให้พระอานนท์เรียน รัตนสูตรที่ที่พระคุณเจ้าได้สวดอยู่คุณโยมก็ได้สวดอยู่เขาเรียกว่ารัตนสูตร วันนี้ก็จะมีการสวดมนต์ นะแต่ว่าดูสถานการณ์แล้วมันก็จะน่าจะสวดได้แต่ออนไลน์สวดได้แต่ถ่ายทอดสด นะก็จะมีวัดวัดพระเชตุพน วัดไตรมิตรวัดพนัญเชิง อะไรตรงนำนองเนี้ยนี่ก็คือ พูดอย่างหนึ่งส่วนอาตมา ได้ยกพุทธภาษิตว่ามันกลืนตัวมันเองและก็กลืนกาลเวลา มนุษย์เราก็เช่นกันอายุตั้งแต่คลอดมาจนถึงเป็นนางสาว เป็นนางสาวก็เป็นเจ้าสาว จากเป็นเจ้าสาวแล้วก็เป็นแม่ จากเป็นแม่มีลูกมีหลานก็จะเป็นเป็นย่า เป็นยาย เป็นตาไป ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็เป็นเป็นทวดนะนี่ก็คือเราได้จากกาลเช่นกัน ฉะนั้น จะมีคำสุภาษิตหนึ่ง ที่จำครูบาอาจารย์ท่านเทศ เพื่อนสัตธมิกด้วยกันพระครูวิจิตรปทุมรัตน์เทศไว้ ไว้ว่า มี อสุรกาย อสุรกายตัวนี้มันชื่อโควิด มีตาสองตา ตาหนึ่งสว่างตาหนึ่งลิบหรี่ จรรีไปได้สามทางโดยไม่ต้องลำบาก มีปากไม่มาก มีปากไม่มาก สิบสองปาก มีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ อสุรกายตัวนี้ มันชื่อโควิด แปล อธิบายก็คือคำว่า ชื่อของมันชื่อโควิด มีตาลิบหรี่ตาหนึ่งลิบหรี่ตาหนึ่งสว่างตาหนึ่งสว่างก็คือกลางวัน ตาหนึ่งลิบหรี่ก็คือกลางคืน จรรีไปได้สามทางโดยไม่ต้องลำบาก มันมาทางเครื่องบินด้วย มันมาทางเรือด้วย มันมาทางอากาศด้วย มันมาทางน้ำด้วย แล้วไปเที่ยวด้วยนะ ไปเที่ยวตลาดกุ้งด้วยไปเที่ยวสนามมวยได้ด้วย แล้วไปเที่ยวเที่ยวผับเที่ยวบาร์ทองหล่อได้ด้วย แล้วก็ไปเที่ยวไปทั่วแหละ คือจรรี ไปได้สามทางทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำโดยไม่ต้องลำบาก มีสิบสองปากโยม สิบสองปากก็คือเดือน เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาทั้งหมดสิบสองเดือนนะโยมนะเห็นไหม มันเลยมาแล้วสองปีแล้วที่เขามานะ นะเลยมาแล้วสิบสองปาก ฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ก็คือ คำว่าสิบสองก็คือเดือน ฟัน ฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ก็คือเดือน วันนะโยมวันตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามจนถึงวันที่สามสิบก็คือฟันของมนุษย์เราเอง ปากละสามสิบซี่ กลืนคนทั้งปัตตภี อสุรกายตัวนี้ มันชื่อ โควิดเอ่ย เป็นสัจธรรม เป็นชนิดหนึ่งฉะนั้น เรายุคเรา ยุคเขา ยุคในรัชกาล ในรัชกาลตั้งแต่มีวัดสะเกษ ก็มีรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามก็มีโรค อหิวาหนักเหมือนกันโยม แต่อยู่ในอยู่ในประวัติศาสตร์เสียชีวิตไป แปดหมื่น กว่า นี่พูดถึงนะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่แก้สถานการณ์ได้ ส่วน ไข้หวัดส่วนไวรัสโคโรนา มันเป็นมงกุฎ นะก็เลยทำให้เรามันมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เพียงแต่ว่าเรารู้จักป้องกันอย่าประมาทก็คือให้เราท่านทั้งหลายว่า อะไรจะเกิดแต่เมื่อเรา ไม่ประมาทแล้ว วันนี้อาตมาก็ได้ทำน้ำกระชายมาให้โยมด้วยน้ำขิงให้โยมด้วยเพื่อเป็นการเป็นตามการทำบุญให้ทานสุดท้ายก็มีการมอบข้าวสารมอบของต่างๆที่พอมีมีข้าวสารบ้างมีไข่บ้างก็ได้แจกเป็นธรรมทาน สนองพระราชดำริเจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราชสังฆพลสังฆปริสังฆปรินายกนะเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านมีดำริมาก็เลยต้องทำเพราะว่ามีหนังสือมา มีหนังสือมาไม่กี่วันก็ต้องก็ต้องทำมาโยมเพื่อแต่ว่าเราไม่ประมาทใช้ชีวิตแบบ New Normal ฉะนั้นวันนี้ ขออานุภาพคุณพระพุทธขออานุภาพคุณพระธรรมขออานุภาพคุณพระสงฆ์ ขออานุภาพแห่งการ พระสงฆ์ได้สวดทายายมนต์สยายรัตนสูตร ถวายสยายมนต์อธิบายมนต์รัตนสูตรเมตตาใหญ่ แผ่เมตตาให้ปกป้องรักษา บรรพบุรุษของเราแล้วก็ญาติโยมที่มา หายจากทุกข์หายจากโศกหายจากโรคหายจากภัย ภัยพิบัติด้วยบุญกุศลภัยพิบัติขออย่าได้กล้ำกลาย มีความปลอดภัย รักษาสุขภาพ มีพลังต่อสู้กับการดำเนินชีวิตพวกเราอย่าประมาทใช้ชีวิตแบบใหม่ New Normal ขอบุญกุศลจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกประการเอวังก็มีด้วยปกาละชนี